Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is ladies and gentlemen. This vaccine burn รถถังจิตเมืองนนท์ Welcome to on my school. How are you รถถังจิตเมืองนนท์ This you like you do my อีสาลูกของสี่ you like one okay and the boxing okay okay. This champion from ราชดำเนิน you know ตอนนี้วางมือแล้วครับ
แม่แน่นอนจริงท้าให้เพื่อนเลย
เตะต้นกล้วยครับเตะต้นกล้วยพังไปสวนๆเลยครับอีสาลูกของสี่เขาบอกแม่อยากเจอกับรถถังจิตเมืองนนท์จังเลย เรื่องสุดท้ายนะครับ แต่งงานแล้ว จะพูดยังไงดีว่าจะให้โต๊ะเนี่ยบริจาคยาหม่องอีกขวดหนึ่งนะ ไม่มีนะ มีลูกกับแม่แรก4 คน จบซูดาน1 คนจบ อินโดนีเซีย1 คน ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่ ไคโร2 คนผู้หญิงทั้งคู่ ปีเรียนปีหนึ่งครึ่งกับอีกครึ่งปี ทีนี้ค่าใช้จ่ายเนี่ยที่ผมจะต้องจ่ายเนี่ยคือ 3,000 บาทต่อคน2 คนก็ 6,000 บาท ผมนี่จะต้องมีความมุมานะหาปลาทอดแหลงเบ็ดทั้งตะไคร่ทั้งตัวแล้วก็จะเอาตังค์เนี่ยไปหยอดในกระปุกวันละ200เพื่อจะได้ 6,000 200 200 200 พอครบเดือนไปเปิดดูอัลลอฮ์เพิ่งได้ 2,000 เอง หยอดได้10 วันอีก20 วันไม่ได้หยอด เนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่า แขกผู้มีเกียรติที่นั่งอยู่เนี่ย น่าจะสงสารผมแล้วก็ควักตังค์ให้ผมเนี่ย น่าจะสงสารควักตังค์ให้ผมเนี่ยผมมีเรื่องเล่าอย่างที่เป็นฮิกมัต ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวผมอัลลอฮ์ทดสอบครอบครัวผมอย่าง เหมือนกับจะเอาชีวิต ฟังให้ดีนะครับ ใครที่นั่งกอดอกเอามือลงนะครับ วันนี้ดีใจนะครับมาเจอแฟนเก่า ชอบกันมาตั้งแต่ป.ศ. 2524 หลายปีนะ แล้วก็เขาก็ยังไม่แต่งงานไม่รู้ว่าจะรอผมหรือเปล่า วันนี้เขามานั่งรับบริจาคด้วย ไม่ใส่แว่นอายุประมาณ55เดี๋ยวให้ดูแล้วออกไปดูบาร์เลยคนไหนวะคนไหนคนไหนวะ คนไหนคนไหนวะอายุประมาณ55เกิดพ.ศ. 2511ก็55 56ไม่ใส่แว่นกำลังรับบริจาคอยู่ ถ้า ไม่แน่ใจว่าคนไหนก็ย้ายที่อาจจะย้ายไปย่างเนื้อสเต๊ะก็ได้ ไปแอบดู เมียผมเนี่ยถูกงูเห่ากัดและมันมีฮิกมัต มีฮิกมัตของการถูกงูเห่าผมขอบคุณอัลลอฮ์เลยนะที่อัลลอฮ์ให้งูมากัดเมียผม ประมาณเที่ยง 2000 ปี61เมียผมเที่ยงวันเมียผมเข้าไปอาบน้ำละหมาดผมจะเล่าให้ฟังนะเมียผมเข้าไปอาบน้ำละหมาดในห้องน้ำ แล้วงูเนี่ยมันอยู่ใต้ถัง มันก็กัด ฉะนั้นใครจะละหมาดนี่ไม่ต้องอาบน้ำละหมาดแล้วเดี๋ยวโดนงูกัด ละหมาดเลย ผมนี่กลับอยู่ตลาดนัดพอกลับมาจากตลาดนัดปุ๊บเนี่ย เห็นเมียนั่งอยู่หน้าห้องน้ำถามมานั่งทำไมหน้าห้องน้ำงูกัด เขาก็เอาเชือกนี่รัดที่ขาเอาผ้ารัดที่ขาไว้นะรัดไว้ เขาบอกงูกัดที่ขาเอาเชือกรัดที่อะไรที่น่อง งูกัดที่น่องเอารัดที่เอว ถ้างูกัดที่รังสิตให้ไปรัดที่อ่างทองเดี๋ยวพิษมันไหลขึ้นภาคเหนือ พองูกัดพวกนี้เราก็ไม่รู้ว่าเป็นงูอะไร ผมก็โดดเข้าไปห้องน้ำก็ดึงถังน้ำออกมางูนี่มันดุมากตัวไม่โต พุ่งใส่ผมเลย ผมบอกอ๋อเหรออินนาลิลลาฮุอินนาอิลัยฮิรอญิอูนงูเห่า พองูเห่าปุ๊บเนี่ยของผมจากตลาดนัดเนี่ยเต็มรถเลยยังไม่ได้เอาอะไรลงเลย ถอยรถเอาเมียขึ้นนั่ง เอาเราทดสอบตั้งแต่ เอาเมียขึ้นรถพอวิ่งออกมาปากซอยรถขวาง รถคันอื่นขวางอ่ะไม่ให้ผมไปอ่ะ ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ให้รถขวาง ขอบคุณอัลลอฮ์มากเลยที่ให้รถขวางข้างหน้าผมว่าผมจะไปลงหมดเวลาแล้วไง อัลลอฮ์ ปีหน้านะ ปีหน้านะอาจารย์อิบราฮิมท่านผอ.ท่านด็อกเตอร์ طيب إن شاء الله في سنة القادم أقابلكم مرة ثانية إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
นี่แหละครับก็คือทีมงานทอล์กระดับประเทศนะครับพอว่าถึงเวลาจะลงปุ๊บลงได้เลยนะฮะไม่ต้องรออะไรทั้งสิ้นนะครับ